เอาดิลุย
1 โล1โลมันจะออกก็ออกเว้ย ไม่อยากได้เลยตอนนี้ไม่อยากได้เลย เฮ้ย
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 มัน โอเคเราเปิดเรียวๆเลย ตรงนี้มันไม่ค่อยมีใครมาเปิดอะส่วนใหญ่ไปเปิดในโรงงานที่เป็นบอสแล้วก็ ในว่าน้องที่น้องสาวมันอยู่อะเป็นบอสอะ
นะประสาทอะ
ใช่แล้วก็ไปเปิดตรงไหนก็ไม่รู้
เอ้ยไม่ใช่ดีไม่ใช่ดีใต้ต้นซากุระดิมองมันบาย
ทำไมอันนี้ความรู้สึกพี่นะเว้ยทำไม อาร์ตมันเลยมาอยู่ตรงนี้เลยวะตัวอื่นมันจะอยู่ประมาณนี้นะเว้ย แต่ตัวละครอะ5 ดาวอะไอ้ที่นี่เลยมานี่เลย เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ
พิเศษไงพิเศษ เป็นตัวแรกที่ตั้งชื่อเองได้เลยโคตรเฟี้ยว
มันเป็นมีอยู่134คือร้านค้ายังไม่แรงนะนั่นคือในคลิปนี้น่าจะมีประมาณสัก140ไปแหละ แต่สุ่มไปแล้วสะสมโลไปแล้ว10 โลกว่าเห็นป่ะ เนี่ย10 โลพอดีเลย เนี่ยนี่โลล่าสุด เขาสุ่มครั้งที่แล้วไป ไอ้เนี่ยตอนแรกว่าหวังจะเอานะแต่ว่ากลุ่มดาวดีกว่าวะ ไอ้สกาลบุตอะ สมแม่งเลย
ไปลุย
เหลือ20 โลฟารูซาน ลุ้นดีกว่าไม่อยากให้คลิปมันสั้นอ่ะ กดไปกด โอ้โหเฮียไม่ลุ้นละ
เออโกโลไอ้เหี้ย
เอามาทำเฮียอะไรอ่ะกูไม่ได้กดอิโต้ออกมาทำไมวะ
ตัวใหม่โคตรจำเป็นเลยถ้าไม่ได้มานี่เจ๊งนะ
30ไอ้เฮียกูจะหลุดเรทไหมเนี่ยโอ้โหแล้วแม่งแบบ ม่วงอย่างเดียวเลยกูเบื่อจริงๆ
นี่ใจเย็นดิ ยังไม่ซอพิตตี้เลย
แต่พอให้ซอฟฟิตี้แล้วมันหลุดเรทอ่ะมันโอ้โหกู เฮ้ยมันอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้ดีอีกแล้วอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูโล เนี่ยผมว่าพี่ต้องเจอหน้ามันบ่อยแล้ววะ
อย่าทำตัวเป็นไอ้นี่
มาห้องนี้เนี่ย
อย่าทำตัวเป็นไอ้ที่นี่ได้ไหมวะอะไรวะไอ้แท่งแมงศพในไอเดนอ่ะขอร้องเลย
แต่มาสามตัวไอ้เหี้ยมันตัด
โอ้โหเย็ดแม่มันยังไม่ทองเลยอันนี้40หรือ50วะลืมนับว่ะ40แหละ เฮ้ยใหม่วะเนี่ย
โกโล
เฮ้ยไอ้เหี้ยเย็ด
อ่าเหี้ย
โอ้โห สุ่มตู้ตัวละครได้อาวุธไอ้ฟารูซานกูยังไม่ได้เนี่ยหนักใจกูแล้วเหลือ100 กว่าโลเนี่ย
เหี้ยเปาโมเนียนลันดีนะของดีของดี
50 เฮ้ยมันเกลือจังอ่ะ โอ้โห
โอ้โกโลอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย ให้ดูที่หัวจะแพ้โอ้
เนี่ยไปทำทีมหินเลยมีจุงลี่นี่อ้าวทำทีมหินเลยเนี่ย
มันมา ยังไงอ่ะวันนี้มีเฉิดยุนจินอ่ะในตู้เนี้ย
เปลี่ยนตู้เปลี่ยนตู้ไปเปิดไอ้นี่เลยอีโต้อะ
เฮ้ยมึงบ้าเปล่าถ้ามันได้กันมาจริง <laughs> ซวยอีก เฮ้ย
ไปเปิดอีโต้เลย
มีเมื่อกี้มีอยู่5แลกอันนี้มาอีก1 โลสวยเลยเป็น100 โลพอดีโอเค อันนี้ 60แล้วมั้ง
ได้ข่าวว่ามีจงลี่เนี่ย
ไม่มี สุ่มไม่ได้
<laughs>
เอาค้าง
ทำหินเลยทีมหินอะ
เฮ้ย60แล้วนะ เหี้ยหลุดเลทแน่ๆเลยว่ะมันลึกเกินไปอ่ะ แล้วไม่ดวงดีเหมือนคนอื่นเลย
เหี้ยผมเสียวโปโลอยู่
อุ้ยมาแล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ยนี่
ก็แค่ฟาลูซานอ่ะมันได้ตอนไหนก็ได้เว้ยจริงๆไม่ค่อยซีเรียสหรอกนะถ้าจะไม่ออกอ่ะ แต่ซีเรียสจริงๆเนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ยไอหน้าตู้เนี่ย
แฟนมาส่งแฟนมานะ
โอ้โห70อะนะ ฟาลูซานหนึ่งตัวไป C2 ไปสวยๆ ขออีกซีหนึ่ง
เฮ้ย
<coughs>
หมดแล้วเนี่ย
อันนี้น่าจะ80นับแม่งอย่างนี้แหละมาอันนี้จะเป็น ออกแล้วแหละ71นะ
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
71 72
แฟนเขาจะมาหรือเปล่า
73 74 75อุ้ยตกใจหมดเฮ้ย C2 หลุดเลทไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เย็ดเลย
โอ้ยเหี้ยเสนอหน้าชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยเย็ดแม่มาทำไมเนี่ยแต่ก็ยังแต่ก็คงสถิตินะคือยังไม่ได้ฉียังมี70ยังไงก็ได้แต่ว่ามันเสียดายโลอ่ะ70เลยนะ
เฮ้ย
ไม่ลุ้นแล้วอย่า
ไม่เอาหน่อยเอาคีคีใส่แฟกหอยเยี่ยมเลย
ไม่เอาอ่ะรอบนี้มันก็ไม่ได้แล้วมันการันตีแล้วกินของC3ใช่ป่ะ
ใช่
อุ้ย ไอ้เหี้ยไม่ออกเลย
เหี้ยเดอะฟุต
เฮ้ยทำไมกูมันเกลืออย่างงี้วะ โอ้โห
เหี้ยโฟโล่อีกแล้ว โกโลอะไรอ่ะ
โอ้โห
ที่มีอยู่แล้วพีซีเนี่ย ไอ้เหี้ยC6แล้วมั้งเนี่ย
จ้นไง C6 ไปแล้ว
C6 แล้วเหรอ
โอ้โหมันเกินไปมันโผล่มาหนาเนี่ย เฮ้ยมันไม่ดวงดีเหมือนคนอื่นก่อนเลยวะ โอ้โหได้
บอกแล้วมันไปทำทีมหินเลยพี่กดอิโต้อาจจะได้เลยนะ
ไม่เอาอ่ะมึงบ้าเปล่าโอ้โหไม่ได้ว่ะ โอ้ได้ฟาโรซานอยู่ ประมาณสมแล้ว
ดีโอ
มันต้องอีกประมาณ10 โลแหละแต่ว่าจะกดทีละ1ไปเลยเพราะว่ามันซอฟพิตี้แล้วเพราะเมื่อกี้70แล้วใช่ป่ะไป71
อ่ะ เฮ้ยหยานเฟยผมไม่ออกเลยอ่ะ
ดีแล้วแหละออกทำเหี้ยอะไร72ไม่ได้เล่น
น่ารัก
73เฮ้ยอย่าค้างดิเฮ้ย
ไอ้ครั้งนี่ได้แล้วเนี่ย
ค้างได้แล้วแหละ
เนี่ยบอกแล้ว
เมื่อกี้อะไร 73ป่ะ
นี่มาเดลเลอร์ ใช่
Wanderer ผู้พเนจร ไปกูพอกับมึงแล้วไม่ไหวจริงๆว่ะ
ตั้งชื่อดิตั้งชื่อดิ
มันตั้งชื่อไม่ได้มันต้องเป็นเรื่องก่อน โอ้
แย่โอ้แย่ปะ
เจ็ด แย่จัดเลย เฮ้ยมันเอามาเฮ้ยมันจับมาใส่อยู่นี้ได้ป่ะ
เฮ้ยแต่ พอลงซันมาเยอะอยู่
เดี๋ยวอัพโชว์เลย ไอ้คิดเนี่ยมันไม่หลุดแต่กูหลุดเลยเฮีย กูลูกรัก
ไปกดดาวก่อนเลย
มึงลูกรักกูนะ เดี๋ยวจะส่งเรื่อยๆแหละเพราะว่าตู้มันอยู่ตั้ง20 วัน เผื่อจะได้ฟรีไงมันจะได้เก่งๆมันจะ
กดตู้ถาวรเล่นหน่อยเปล่า
ไม่มีอ่ะเออว่ะเออว่ะ
มี อันนี้ไงที่อัพตัวเป็นเวล20อ่ะ
เดี๋ยวก่อนดิอันนี้คือยังไม่แลกเลย คือเนี่ยก็คือพี่ก็สถิติจริงๆนะแม่งยังไม่ได้ฉีฉีอ่ะอันนี้ไม่ได้อะไรนะเว้ยมันก็ยังไม่ได้จริงๆนะเว้ย
<laughs>
มันจะวนเวียนอยู่ไอ้เคอร์ฉิงกับไอ้โมนาสองตัวเนี่ยกูอะตัวอื่นยังไม่ไปไหนเลย เดี๋ยวอัพตัวสกาลมดก่อน
ก็ชิงซีอะไรแล้ว
อันนี้ก็ได้ลูกกาชาสีฟ้าครบแล้วมั้งใช่ไหมรอบนี้ ถ้าจะครบแล้วแหละ
เดี๋ยวอัพตัวใหม่
เดี๋ยวอัพ
เอาให้ครบ10โลเลย
ไม่ดิ
เอ้ยไปปลดดาวโซโล่กันนี่
ไม่ต้องไงไม่อยากไปมองมันเลยว่ะ ไม่เอาเปลืองของยังไม่มีของอัพเลย กดได้เล่มถึง C6 อะไรนะ ตอนนี้คืออยากได้สมุดลอสหรือว่าสมุดสกายบอร์ดเพื่อเอามาให้สกาลามดขอร้องแหละ
กี่โลแล้วเนี่ย
ดูก่อน ไม่ต้องส่งโมนามานะ5 10 15 20 25 30 35 4 35เป๊ะ36 37 38 39ไม่มีตอนสุ่มอ่ะไม่มีอะไรที่ไม่มีรอบไหนสวยนะคือแบบฟาโรซันออก2ตัวงั้นก็ไม่มีนะ คือแบบแย่จัดเลยอ่ะที่นี่กูขัด5แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย ดุดันไม่เกรงใจใคร นับจากนี้ไปฉันจะต้อง เก็บเพชรอีกเท่าไหร่นะถึงจะได้
ได้อะไร
ได้วุฒิเชียนี่เลย ไม่เอาแล้วดาวอ่ะ
เฮ้ยมึงไม่ต้องเอาหรอกเอ้ยเดี๋ยว เอาดาวดีกว่า
เฮ้ยมี6โลสมแม่งไงไหม
เอาดิลุย
1 โล1โลมันจะออกก็ออกเว้ย ไม่อยากได้เลยตอนนี้ไม่อยากได้เลย
ถ้ามันจะออกมันก็ต้องออก
เออไม่อยากได้ ไม่อยากได้เลย
ไอ้เหี้ย โอ้โห
มันตามมาหลอกหลอนกูทุกอย่างเลยว่ะกูเบื่อจริงๆเลยเฮีย โอ้โหมึงไม่เอาแล้วโกโลอ่ะ
เออฟาโรซานไป
เฮ้ย
เอ้ยสวยสวยเอ้ยไม่ใช่ดิผมไม่
สวยสวย ไม่ได้วิตอนที่แล้วกูไม่ได้สุ่มไง กูได้มาถือว่าคุ้ม
เยสแต่ดีไซน์ผมชอบดีไซน์นะตัวนี้
เฮ้ย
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 มัน
เฮ้ยเกิดปะเนี่ย
จริง
เฮ้ย
อย่างนี้ต้องC2ให้ได้แล้วกูเดี๋ยวกูต้องทำงานอย่างหนักเลยอะเพื่อให้ได้C2เฮ้ย โอ้เฉยเลย
ได้อ่านไหมเนี่ยเฮ้ย
อัดดิอัดตลอดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เย็ดเย็ด เย็ด
ไอ้สัตว์
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เย็ด เย็ดแค่เหี้ยลูกหลักลูกหลักพี่ปอน
แหมมันมาง้อไงรอบแรกหลุดลึกไง โธ่และรอบ
เออหลุดเรื่อง
แต่รอบสองการันตีมึงยังเอากูลึกด้วยแต่รอบนี้ถือว่าดีมากไอ้ลูกชาย
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้ไปอีกสักโลไปฝันเจี๊ยบว่ะ เฮ้ย
หวานเจี๊ยบเอ้ยม่วงเอ้ย
ม่วงออกอ่ะ ไม่เอาโกโร่นะ
ม่วงสองช่องหนึ่งแล้วก็ม่วงอีกปิดท้าย
กูเบื่อหน้ามันมากแล้วว่ะไอ้เหี้ยเนี่ย โหนักหนาวะมา <coughs> มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
เหี้ยโกโร่ไว้แบบ
เฮ้ยอย่าพูดดิมึงพูดเดี๋ยวมันก็มาอีก อะไรก็ได้ตู้เนี้ยยกเว้นโกโร่ หยันเฟยด้วยC6ไปแล้วนี่หว่าโอเคไม่ออกแล้วดีแล้วดีแล้วอย่าโลภอย่าโลภถือว่าผมไม่หลุดนะคือได้สการุตมาปุ๊บก็ได้อีกตัวหนึ่งต่อเลยไม่หลุดเลท ไปกลุ่มดาวเนี่ย มันช่วยเรื่องอะไรวะ
มากี่โลนะเมื่อกี้7 โลเปล่า
7-8 โล ถ้า7 โล7 โลกิน7 โล
อ๋อเมื่อบินอยู่อะไรสักอย่างความเร็วของการโจมตี
ความเร็วการโจมตีของ skill มันน่าจะเพิ่มขึ้น 10% อันเนี้ย
อ๋อแล้วมันจะเสกธนูมาอีกลูกหนึ่งพี่
เนี่ยมันไอ้2ดาวเนี้ยได้ใช้แน่นอนเว้ย มันคุ้มอยู่แล้วแต่กูอยากได้ดาว2ด้วยไงตอนเนี้ยคือโลภแล้วไง มาว่ะอยู่ๆดวงผมก็มาอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคจบคลิปไปละบ๊ายบาย
เฮ้ย